แล้วสุดท้ายนี้เดี๋ยวอยากจะให้พี่ดาวฝากร้านนะคะว่า Take a Seat เอ่อตั้งอยู่ที่ไหนหรือว่ามีกี่สาขาคะ
ได้ค่ะ Take a Seat นะคะก็คือถ้าเกิดเป็นสถานที่นี้เลยนะคะมีที่นั่งพักผ่อนอะไรเงี้ยมีปลั๊กเสียบให้ลูกค้านั่งทำนั่งทำงานนั่งทำการบ้านนั่งเซนนั่งเซนนี่ก็คืออยู่ที่สาขาท่าเตียนค่ะอันนี้ก็คือจะอยู่ตรงหลังธนาคารกรุงเทพสาขาท่าเตียนค่ะจริงๆมันจะเป็นซอยปานสุขก็ลูกค้าเข้ามากลางๆซอยอะค่ะแล้วก็ร้านจะอยู่ทางขวามือแล้วก็ร้านเป็นสีขาวประตูไม้อันนี้ก็จะเป็นประโยคหลักที่เราบอกบอกลูกค้าทุกคนที่โทรศัพท์มาว่าร้านอยู่ตรงไหนอะค่ะค่ะก็มากันได้ตรงท่าเตียนนะคะหรือถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนแบบนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาค่ะก็ลงสาขาลงตรงสนามชัยอะค่ะออกประตูมิวเซียมสยามแล้วก็เดินทะลุมิวเซียมสยามมาค่ะแล้วก็จะเห็นธนาคารกรุงเทพสาขาท่าเตียนแล้วก็เดินเข้ามาตรงซอยหลังธนาคารก็จะเจอร้านแหละใช่ค่ะแล้วส่วนอีกสาขาหนึ่งอะค่ะจะเป็นที่วังหลัง อันนี้ก็จะอยู่ในตลาดวังหลังเลยค่ะก็ ตรงนั้นจะอยู่ใกล้ๆกับตู้ตู้กดตุ๊กตาค่ะแล้วก็สาขานั้นก็ลูกค้าก็แวะไปเยี่ยมเยียนได้ก็จะมีเมนูสตรอเบอรี่ seasonal เหมือนกันใช่ตรงนั้นก็จะมีพี่ๆน้องๆลูกค้าจากฝั่งทางโรงพยาบาลศิริราชค่ะเขาก็เหมือนอุดหนุนกันแต่ว่าเราก็อยากได้ลูกค้าจากที่อื่นเพิ่มนะคะถ้าใครอยู่บริเวณนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แวะไปทักทายน้องๆที่ร้านได้